ครับผม คนเยอะมากครับผม
I feel so close to you right now.
ชอปเปอร์
There's no stopping us right now. I feel so close to you right now.
ฟ้าเสียงกรีดกราร กดไลค์กดแชร์ครับพี่น้อง ท่าไหนเอา
And now you're going to die. But first, let me take a selfie.
ชอปเปอร์อันนี้ชอปเปอร์ครับผม กล่องเอ้ยกล่อง
และทุกท่านค่ะขอเสียงกรี๊ดดังๆต้อนรับคุณบิ๊กผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์
Feel so close to you right now. It's a force field. There's no stopping us right now. I feel so close to you right now.
ขอเสียงกรี๊ดดังๆค่ะให้กับแฟชั่นโชว์จากนิยมยีนและแฮปปี้ด้วยค่ะ อ่า เอาล่ะนะคะเดี๋ยวให้หนุ่มหล่อของเรานะคะไป
มันจ้า
พักด้านล่างแป๊บหนึ่งนะคะอันนี้ให้ขึ้นมาแบบเป็นน้ำจิ้มก่อนให้ขึ้นมาแบบซ้อมกรี๊ดกันก่อนนะคะเพราะว่าวันนี้ค่ะนอกจากที่คุณบิ๊กนะคะแล้วก็หนุ่มหล่อจากโตเกียวมิวสิกโอ้โหแต่ละคนวันนี้
เรียนหนองครับผม ขอทางหนะครับผม
หล่อมากๆนึกว่านายแบบมาเองนะคะนอกจากที่จะมาเดินแบบแฟชั่นโชว์กันแล้วค่ะเดี๋ยวเขาจะมีไฮไลท์สุดพิเศษนะคะนำมาฝากให้กับชาวจังหวัดอุดรธานีของเราด้วยนะ อดใจรอสักครู่หนึ่งนะคะ อดใจรอแป๊บหนึ่งค่ะแต่ว่าตอนนี้ค่ะขอแนะนำนะคะคอลเลกชันที่เหล่านายแบบของเรานะคะได้ใส่ไปเมื่อสักครู่นี้ถือว่าเป็นคอลเลคชันใหม่ล่าสุดนะคะจากแบรนด์นิยมยีนเลยค่ะทั้งกางเกงยีนนะคะหรือจะเป็นเสื้อแจ็คเก็ตรวมถึงนะคะเสื้อยืดสวยๆค่ะวันนี้นิยมยีนนะคะก็มีคอลเลคชันใหม่เอาใจวัยรุ่นทุกท่านเลยนะคะมาพร้อมกับราคาสุดคุ้มอีกด้วยทุกคนค่ะหันมาที่นี่เร็วเห็นป้ายสีแดงไหมคะ
คนหลายแห้งครับพี่น้อง
ลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนี่เฉพาะในงานนี้เท่านั้นด้วยนะคะเป็นโปรโมชั่นสุดคุ้มเลยค่ะ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะทุกแบบทุกชิ้นนะคะอย่าลืมมาช็อปกันได้นะรองเท้าเมื่อสักครู่นี้ค่ะเหล่านายแบบของเราก็ใส่รองเท้าของเอฟี่ด้วยโอ้โหเท่ทุกคู่นะคะสวยงามทุกคู่ทุกแบบเลยค่ะเพราะฉะนั้นใครที่ไม่อยากจะตกเทรนด์นะคะอยากจะอินเทรนด์ตลอดเวลาค่ะก็อย่าลืมนะคะยีนต้องของนิยมยีนรองเท้าต้องของเฮฟวี่นะคะ
ขอบคุณครับผม ห่างแตกครับผม
เอาล่ะเมื่อกี้นี้พักหายใจหายคอกันนะคะตอนนี้อยากจะกลับไปเจอกับคุณบิ๊กหรือยังคะทุกคนคะอยากกลับไปเจอหรือยังคะขอเสียงกรี๊ดหน่อยค่ะ
คนบักหลายเลยพี่น้อง คนหลายแห้งครับผม
เยี่ยมมากเสียงดังกระหึ่มขึ้นมาแล้วเอาเป็นว่าไม่รอช้านะคะเราไปพบกับโชว์สุดพิเศษค่ะจากคุณบิ๊กผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์
หน้าเวทีขอเสียงหน่อยเร็ว มาเด้อวันนี้เด้อ
สวัสดีเจ็ดพันท่านครับผม
เสียงคนลือกันแลงเศร้าว่าไอเป็นผัวเช่าพวกผู้สาวฝรั่งก็แล้วแต่เขาเขาดีมีสตังค์เขาบอกหูอีหยังกับพากันเบาไป โยกกายโยกกาย โอ้น้องสาวเบาน้องคายยอดรัก ขอบใจนักที่น้องเข้ามา มาควงแขนอายพร้อมกับเงินตราแม่บ่ชักดอลลาร์ก็พอได้มีกินการศึกษาไอ้นี้ก็ต่ำต้อยท่านเลือกก็น้อยมากด้วยหนี้สินจึงตัดสินใจจากบ้านโบยบินมาทำมาหากินอยู่ที่เมืองอุดรเสียงคนลือกันแล้วเศร้าว่าไอเป็นผัวเจ้าของผู้สาวบารังก็แล้วแต่เขาเขาดีมีสตังค์เขาบอกหูอีหยังก็พากันเบาไป หันมาฟังเพราะผมที่ได้เราที่ผมเป็นผัวเช่าเพราะว่าความจำใจ ย้อนความ